สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสมาบุกร้านช่างมอสรับสักลายบางปูนะครับ แม่สวัสดีครับ มาแบบไม่ให้ซุ้มไม่เสียงนะครับ ย่องมา สวัสดีช่างมอสครับ
สวัสดีครับพี่ออฟ
วันนี้มาเยือนร้านครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมฝากร้านช่างมอสรับสักลายบางปูด้วยนะครับ อยู่ซอยวังปานะ แล้วก็เล็บเจลต่อขนตา ต่อขนตา by ลลิตานะครับผม นี่ช่างมอสมาเยือน กำลังทำงานอยู่
ครับพี่
เดี๋ยวนี้พี่ฝากไว้นะ พี่วางไว้ ครับ รับไว้ก่อน
ครับพี่
ครับผม ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยู่แถวบางปูนะครับ สมุทรปราการนะ อยู่ซอยวังปา เพื่อนๆคนไหน อยากมาใช้บริการนะครับ ชอบผลงานช่างมอสก็มาใช้บริการได้เลย ผมเอางานหน้างานจริง ๆ มาให้เพื่อนๆดูเลยนะ นี่นะ สวยงามครับผม โอ้โหจัดร้านได้สวยมากเลย ผมขอมุมนี้หน่อยนะ ผมจัดร้านได้สวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมทำงานของช่างมอสนะครับผม ลูกค้าคนไหนมาก็สามารถนั่งดูเป็นต่อได้นะครับ ผมก็ติดเป็นต่อเหมือนกันนะ นี่เป็นต่อเนี่ย พี่ติดเป็นต่อเหมือนกัน ก็ฝากร้านด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับพี่ออส
ครับ